คนไข้นะคะมาปรึกษาเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ก็วันนี้ก็แนะนำตัวของ NAD+ ในการดริบวิตามินให้กับคนไข้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของชะลอวัยยืดเทโลเมียร์นะคะ ฟื้นฟูพลังงานให้กับเซลล์ของคนไข้ได้นะคะ โดยที่พบว่า NAD+ ตัวนี้นะคะเป็นโคเอนไซม์ที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเราค่ะ เจ้าตัวโคเอนไซม์ตัวนี้ที่เดิมตอนเด็กๆเรามีเยอะเลยเนี่ยมันลดลงมา 50% เลย ยิ่งอายุเยอะขึ้น 80 ปีขึ้นไปเนี่ยมันเหลืออยู่ 1-10% เจ้าตัว NAD+ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นวิตามินที่จะช่วยชะลอวัยแล้วก็คือฟื้นข้างในของเราให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะทำให้นอนหลับง่ายขึ้นนะคะ
โอ้โห ไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยนะเนี่ย